สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาใส่ปุ๋ยผักหวานป่ากันนะคะ ที่สวนของย่าจะไม่มีปุ๋ยเคมีนะ เราจะใช้ปุ๋ยคอกที่เน้นๆก็คือขี้วัว เพราะว่าในชุมชนของย่าก็จะมีการเลี้ยงวัว เวลาหน้าแล้งก็จะไปซื้อเอาขี้วัวนี่มากองเอาไว้นะ อันนี้ก็ยังใส่ไม่หมด เรามาดูขี้วัวกัน อันนี้ฝนมันตกมันเป็นหน้าฝนนะคะ มันก็เลยเหนียวนะ เนี่ยหลังจากฝนตกน้ำขังไปนานนะ เหนียวด้วยเนี่ย บริเวณนี้นะย่าจะเอาทางมะพร้าวตัดแล้วก็เอามากองกองกองสุมเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะ อันนี้ย่าก็จะมาสาธิตวิธีการใส่ปุ๋ยคอกนะคะสำหรับย่านะคะ การใส่ปุ๋ยคอกของพืชผักทุกชนิดในสวนย่า ย่าจะไม่กลบบริเวณโคนนะคะ จะห่างออกมานะ ห่างออกมาถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ประมาณครึ่งเมตร ถ้าต้นเล็กหน่อยก็ประมาณ5 เซน10 เซนก็กะประมาณเอาเองนะคะ แต่จะไม่ถมติดต้น เพราะว่าย่าเคยใส่กบติดต้นแล้วมันจะเน่านะคะ ต้นจะเน่าส่วนมากนี่ เพราะว่าปุ๋ยมันจะเค็มทำให้พืชของเรานี่ตายไปได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใส่ให้ห่างออกมานี่ แทบจะไม่ตายเลยนะคะ เท่าที่ย่าทดลองดูย่าทำมานะคะ ย่าก็เลยใส่แบบนี้นะคะ เนี่ย บริเวณนี้เป็นบริเวณที่น้ำชอบขังนะคะ ย่าก็จะคูนร่องให้ทุกปี แต่ปีนี้เนี่ยน้ำยังไม่ขัง ขังแค่วันเดียวมันก็ยุบแล้วนะคะ ยังไม่ถึงช่วงที่น้ำขังหนักๆนะ หญ้าก็ขึ้น หญ้าจะไม่ถอน จะไม่ค่อยถอนนะคะ นอกจากว่าฝนมันตกแฉะจริงๆ แล้วน้ำมันระเหยไม่ทัน หญ้าถึงจะมาถอนหรือว่ามาดายหญ้าออกให้นะคะ แต่ถ้าปกติก็จะเอาคลุมๆเอาไว้นะคะ การใส่ปุ๋ยผักหวานป่านี่ย่าแนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เราก็ไม่มีกำหนดถ้าเราปลูกแบบปล่อยไปตามธรรมชาติปีหนึ่งเราก็ใส่ครั้งหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่ใส่นานๆทีใส่ก็ได้ แต่ย่าปลูกนี่เพื่อที่จะปรับปรุงนะคะ แล้วก็พัฒนาการปลูกด้วยศึกษาเรียนรู้ด้วย ย่าก็เลยใส่บ่อย ในช่วงปี2ปีแรกนี่ย่าคือแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ ปุ๋ยใส่ทีละกำไม่ได้ใส่ทีละเยอะแบบนี้ แต่ตอนนี้ต้นส่วนมากก็จะ3ปีนะคะ 2ปีกว่า3ปี มีขนาดโตแล้วนะ ก็เลยใส่เยอะได้ นี่จะใส่ระหว่างต้นนะคะ นี่อย่างตัวนี้นี่จะอยู่ระหว่างต้น เราก็มาเทระหว่างต้นไปเลยนะคะ ก็จะทำให้รากผักหวานป่านี่ออกหากินไกลนะ แล้วก็ช่วยให้ต้นนี่แข็งแรง พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวได้เอาผลิตผลนี่ก็จะทำให้ได้ผลผลิตเยอะด้วยนะคะ นี่คือลักษณะที่ย่าใส่สแลนก็ยังคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ กันไก่ เพราะว่าไก่พอมันเขี่ยมันเจอสแลนเดี๋ยวมันก็หนีไปนะคะ เนี่ย ก็เป็นเทคนิควิธีหนึ่งที่เราจะช่วยให้ผักหวานป่าเราเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ถ้าโตขนาดนี้แล้วเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ใส่ห่างจากต้น ผักหวานป่ายิ่งจะเติบโตเร็ว ยิ่งได้น้ำได้ปุ๋ยนะก็ถือว่าเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จะไม่เหมือนที่อยู่ตามภูเขาตามธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้การปลูกพืชทุกชนิดนะคะ ถึงจะชอบแล้ง แต่ถ้าเรามา ปลูกเรามาดูแลมันก็จะปรับตัวของมันเองนะคะ เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตได้เร็วให้ผลผลิตสูงนะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคโนโลยีที่เราจะนำมาใช้ แต่เราอย่าทิ้ง สูตรโบราณนะคะ เราไม่ใช้เทคโนโลยีล้วนๆ เราก็ต้องปลูกโดยวิธีการอิงธรรมชาติด้วยนะคะ เพื่อที่ผลผลิตของเราเนี่ยจะอยู่ได้ยาวนาน แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยนะ อย่างผักหวานป่านี้ ย่าก็จะปลูกแบบอิงธรรมชาตินะคะเนี่ยในช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยน้ำก็น้ำฝนนะ พอเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ก็จะไม่มีการใส่ปุ๋ยแล้วนะ น้ำก็จะเริ่มไม่รดแล้ว ก็จะรอให้ใบเขาร่วงให้เขาออกยอดแล้วนะคะ บริเวณนี้คือบริเวณที่ต้องใส่ปุ๋ยนะ มาวันนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณ สัก20นะคะ20กว่าต้นก็คงจะพอย่าก็จะทยอยใส่มาวันไหนก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยไม่เร่งรีบนะพอแดดร้อนมาก็เข้าร่มนะคะเนี่ยวันนี้ก็เลยมาสาธิตแล้วก็มาพูดถึงวิธีการให้ปุ๋ยผักหวานป่าให้ชมกันนะคะ ที่เราปลูกไว้เราก็สามารถที่จะดูแลเอาใจใส่ให้ปุ๋ยของเขาได้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะย่าจะมีคลิปเกี่ยวกับผักหวานมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ